พูดถึงสฟิงซ์คนมักจะสับสนกับสฟิงซ์ในตำนานของกรีกนะคะ ซึ่งมันต่างกันเยอะเลย
โอ้ต่างกันคนละขั้วเลยครับ สฟิงซ์กรีกเนี่ยมักจะมีปีก หัวเป็นผู้หญิง ตัวเป็นสิงโตหางเป็นงู
แล้วก็ดูร้ายๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นตัวอันตรายชอบตั้งปริศนา ถ้าใครตอบไม่ได้ก็โดนทำร้ายหรือถึงตาย อย่างในเรื่องของโอดิปุส
แต่สฟิงซ์อียิปต์นี่บทบาทตรงข้ามเลย
ครับ บทบาทหลักคือผู้พิทักษ์ เป็นตัวแทนอำนาจกษัตริย์ ดูน่าเกรงขาม ไม่ใช่ตัวร้าย
ค่ะ เข้าใจชัดเจนเลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่คนถกเถียงกันเยอะมาก ใครสร้างสฟิงซ์กันแน่ แล้วสร้างเมื่อไหร่
ครับ ถ้าเอาตามหลักฐานส่วนใหญ่ในทางอียิปต์วิทยานะครับ ก็จะชี้ไปที่ฟาโรห์คาเฟเรในราชวงศ์ที่ 4 ก็คือประมาณ 4,500 ปีก่อนนั่นแหละครับ
มีหลักฐานอะไรสนับสนุนบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ อย่างรูปแบบสถาปัตยกรรมของวิหารสฟิงซ์เอง มันคล้ายกับวิหารข้างพีระมิดคาเฟเรมาก แล้วก็มีทางเดินเชื่อมถึงกันด้วย
อ๋อ มีทางเดินเชื่อมเลย
ครับ แล้วก็มีการค้นพบหลักฐานของหมู่บ้านคนงาน หรือที่พักคนงานที่อยู่ในยุคสมัยนั้นพอดี
แต่ก็เคยได้ยินทฤษฎีที่แบบว่าสฟิงซ์อาจจะเก่ากว่านั้นมาก ๆ เลยนะคะ เป็น